เอาละค่ะความไม่เชื่อมั่นในมาตรการรัฐบาลทำให้ล่าสุดเนี่ยนะคะเครือข่ายประชาชนจาก สี่สิบแปด หน่วยงานและองค์กรมีการออกแถลงการแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ระบุบอกว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยที่รัฐบาลยังไม่สามารถรับมือได้จริงเนี่ยนะคะก็เลยมีการเรียกร้องนะคะข้อเรียกร้องหลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือว่าให้รัฐนั้นประกาศสถานการณ์การแพร่ระบาดเป็นระยะที่สามนะคะพร้อมดำเนินการปิดประเทศปิดเมืองปิดบ้านและประกาศภาวะฉุกเฉินเป็นเวลาสามสัปดาห์ค่ะเดี๋ยวเราจะได้ติดตามประเด็นนี้กันตลอดทั้งวันนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปดูเรื่องของกพช.ที่มีการหารือสถานการณ์ราคาน้ำมันหลังจากที่ตลาดโลกนั้นร่วงแรงนะคะต่ำสุดในรอบ สิบแปด ปีขณะที่ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ การประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.วันนี้นะคะทางสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานได้มีการรายงานสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเพื่อวางแนวทางบริหารจัดการสถานการณ์ราคาน้ำมันในประเทศให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ล่าสุดราคาน้ำมันตลาดโลกนั้นปรับลงต่อเนื่องนะคะโดยสัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสตลาดนิวยอร์กก็ปิดร่วงลงอย่างแรงนะคะ หกจุดห้าแปด ดอลลาร์หรือว่าประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบจุดสามเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลซึ่งเป็นระดับปิดต่ำสุดนะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์นะคะตลาดลอนดอนลดลง สามจุดแปดห้า ดอลลาร์หรือว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปดแปด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลเป็นระดับที่ปิดต่ำสุดนะคะนับตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เพราะว่านักลงทุนก็กังวลนะคะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ว่าอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจโลกนั้นเข้าสู่สภาวะถดถอยค่ะนอกจากนี้โกลแมนแซกนะคะยังมีการคาดการณ์ว่าอุปสงค์น้ำมันจะหดตัวลงประมาณ แปด ล้านบาร์เรลต่อวันภายในปลายเดือนนี้แล้วก็จะลดลง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันในปีนี้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวลงมากเป็นประวัติการณ์นะคะนายวิรพลจิรประดิษฐ์กุลผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงบอกว่าจะติดตามสถานการณ์ราคาน้ำมันดิบตลาดโลกที่ปรับลดลงอย่างต่อเนื่องเพื่อส่งสัญญาณให้ผู้ค้าน้ำมันปรับราคาขายปลีกตามตลาดโลกอย่างรวดเร็วเพื่อประโยชน์ต่อประชาชนและดูแลค่าการตลาดให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ โดยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศก็ปรับลดลงตามตลาดโลกอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วก็วันนี้ผู้ค้าในประเทศปรับลดราคาน้ำมันในกลุ่มแก๊สโซฮอลทุกชนิด หกสิบ สตางค์ต่อลิตรยกเว้น อี แปดสิบห้า นะคะที่ลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรส่วนกลุ่มดีเซลก็ราคาคงเดิมนะคะแล้วก็มีแนวโน้มจะประกาศปรับลดลงอีกในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ
น้ำมันลดเยอะมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเอาละหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงของรอบวันทันเหตุการณ์ในภาคเที่ยงนี้ติดตามข่าวได้อีกครั้งเวลา
อืม ค่ะ
สิบเจ็ดนาฬิกาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมผ่านทางทุกๆช่องทางของ News วัน รวมถึงข้อความต่างๆที่ร่วมกันแสดงความคิดความเห็นนะคะและขอบคุณสาหร่ายเกลือทองเบสที่ร่วมสนับสนุนรอบวันทันเหตุการณ์ด้วยนะคะคุณฟริดาดิฉันรัติกรและทีมข่าว News วัน ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ